มาคำเตือนกันก่อนเนาะ คุณยายพารวยสูตรหวยไทยและหวยลาว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะจ้าทุกคน ไปเราไปดูหวยลาววันที่ สูตรใหม่มาแรง มาแรงจริงๆนะเพื่อนๆ มาตรงๆเลย จับให้ 89 88 98 99 เราวงให้สองชุด แต่ก็เล่นต้องเล่นสี่ชุดนั่นแหละ เราก็ซื้อสี่ชุด มา 98 98 ตรงๆเลย มา เดี๋ยวเราจะมาตามสูตรนี้กันต่อ เรามีสูตรจับชนด้วย เราก็เลยมั่นใจว่าจะต้องมีมา โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ มารอบนี้เลขออกอะไร ออก 98 98 77 มาที่นี่ตัวนี้เลย 98 แหม มาตรงกันดีจังเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูอันใหม่ 3 บวก 7 ได้ 6 รอบนี้ no 6 บวก 7 ได้ 13 6 บวก 7 ได้ 3 จ้ะ ยายก็เบลอแล้ว ได้ 3 3 4 นะเพื่อนๆ 3 4 0 บวก 7 ได้ 7 7 8 เอาละ ได้ตามนี้มาเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูสูตรชน เดี๋ยวเรามาดูสูตรชนนี้อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้เราใช้หลักร้อยบวก 4 หลักร้อยบวก 4 หลักร้อยเราเลขอะไร 8 8 บวก 4 เป็น 12 เป็น 12 เราก็จะเดินแต้มไปที่ 2 2 4 6 8 0 อันนี้เป็นสูตรคู่คี่นะ เป็นสูตรคู่คี่ ได้คู่เหมือนเดิมอะ รอบที่แล้วมันได้คี่ ได้คู่ก็มาจริงๆ มา 98 98 77 เขาเลื่อนมาหลักสิบ ไหนเขาเลื่อนมาหลักร้อย เลื่อนมาหลักร้อย ไม่มาหลักสิบ แต่ก็โอเค ก็ยังอยู่ในโซนนี้อยู่ ก็ต้องสลับกันไป ก็ดูอันนี้ ดูรอบนี้สิ รอบนี้น่าจะมาหลักร้อยอีกหรือเปล่า เพราะว่าได้ 8 เนี่ย ชนที่ 8 ชน รอบที่แล้วเขาชนที่ 8 เราก็เลยไปเน้น 8 เป็นหลัก 10 ไง เราก็เลยเน้นไปที่ 89 แต่เราก็กัน 98 เอาไว้ รอบนี้เขาก็ชนที่ 4 นะ ชนที่ 4 เดี๋ยวเราจับคู่กันก่อน โอเค ถ้าดูจากสูตร ถ้าดูจากสูตรเขาชนที่ 4 เพราะฉะนั้นเราจะเอาหลัก 4 เป็นหลักเนาะ เอาหลัก 4 เป็นหลัก เกรงว่าเขาจะมาหลักร้อยอีก เกรงว่าเขาจะมาหลักร้อยอีก เพราะฉะนั้นเราจะจับที่ 74 74 84 73 83 สี่คู่ชุด 3 ไม่มีในนี้ แต่ก็เราก็กันไว้นั่นแหละ ก็เน้นไปที่ 4 กับ 7 แล้วกัน เนาะ โอเค ตามนั้น แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าสูตรนี้หลุด เราว่า 73 ก็เด่นอยู่ เพราะว่าสูตรอื่นๆ ที่ทำได้เนี่ย เน้นไปที่ 73 อะ เราว่าอันนี้ก็เด่น สูตรอื่นมันได้ 73 เยอะ อ่ะ แต่ก็ซื้อสี่ชุดนั่นแหละ คุณยายก็ซื้อสี่ชุด แค่สี่ชุดเองนะ ไม่เยอะ กดติดตามคุณยายไว้นะจ๊ะ แล้วก็เราจะได้ลุ้นไปด้วยกัน วันที่ 17 นะจ๊ะ แล้วเจอกันจากคุณยายพารวยนะคะ แคปจ้ะ แคป